หามุมก่อนนะครับ ครับ นะครับมันจะเป็นรูปตรงๆมันจะไม่มีเป็นลิ่มเป็น taper นะครับ นี่ครับ ต้องหมุนไปทางซ้ายอย่างนี้หมุนออกต้องหมุนมาทางขวานะครับ เดี๋ยวจะลองจับหมุนอย่างนี้ก่อนนะครับว่า ไหวไหมครับอันนี้คือเราหมุนออกนะครับ โอ้โหแน่นครับ เมื่อเอาออกก็จะเหลือเป็นแท่นแบบนี้นะครับ สังเกตดูว่า รูของตัวแท่นตัวนี้มันจะไม่ได้เป็น taper นะครับมันจะเป็นรูตรงๆเลยนะครับมันจะไม่มี taper แต่มันมีลิ่มนะครับ ผมก็จะเอาตัวนี้เป็นตัวจับในการถอดจานไฟนะครับก็คือ เอาใส่ไป เอาไปใส่ในให้มันตรงร่องลิ่มอย่างนี้เหมือนเดิม นะครับใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็จะเอา Nut เบอร์12ล็อกไว้เลย ไม่ต้องล็อกแน่นนะครับล็อกแค่พอตึงๆมือนะครับ เทคนิคของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันครับแต่ผมจะใช้วิธีนี้นะครับล็อกแค่เบาๆแล้วผมก็จะมี special tool ตัวนี้ผมนะครับซึ่งผมใช้มาได้หลากหลายในการถอด จานไฟหลากหลายรุ่นมากนะครับ ผมก็จะใช้ตัวนี้เป็นตัวจับนะครับเป็นมุมในการจับนะครับผมก็จะมีรู อยู่หลากหลายรูมากที่ผมใช้ทุกรูเลยนะครับ ผมก็จะเอา โบนร้อยไปตรงนี้ของตัวแล้วผมก็จะมายึดที่ รูตัวนี้ยึดแค่2ขาพอนะครับมันมีอยู่3รูใช่ไหมครับเรายึดแค่2รูพอนะครับ เป็นตัวจับนะครับเป็นตัวจับ นะครับเราก็ ใช้ แบบง่ายๆครับ ซึ่งทูลตัวนี้ผมใช้ได้หลากหลายมากนะครับทูลตัวนี้ นะครับก็ หมุนไม่ต้องให้มัน เลยไปนะครับเดี๋ยวมันจะไปโดน ขอบตรงนี้แตกนะครับให้มันลอยๆไว้แค่เราจับนะครับมันก็จะเป็นเราสามารถยกขึ้นมาได้ จับนะครับจับตะแคงอย่างนี้ก็ได้เห็นไหมครับ ทำให้มุมในการจับค่อนข้างที่จะ แข็งแรงมากขึ้นนะเมื่อเรายึดอย่างนี้เสร็จปุ๊บนะครับเราก็ใช้ คอมไบเบอร์12นะครับ ถอดจานไฟตัวนี้ซึ่งมันค่อนข้างแน่นมากนะครับ เหมือนที่ผมบอกที่ผ่านมาคือว่าโบนเบอร์ nut เหมือนที่บอกนะครับ nut เบอร์12ตัวนี้เป็นเกลียวซ้ายเพราะฉะนั้น เราคลายออกเราต้องหมุนมาทางขวามือใช่ไหมครับถ้าเกิดเราหมุนไปทางซ้ายมืออย่างนี้เป็นการเข้าเพราะฉะนั้น การหมุนมาทางนี้ถือว่าเป็นการหมุนออกนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูตัวนี้เราก็ ใช้มือจับยาวๆนะครับผ่อนแรงเราได้ เพราะฉะนั้นนี่ครับมือเราหมุนออกเราก็ต้องดึงเข้าหาตัวมันอย่างนี้นี่นะครับ หลุดแล้วครับ ง่ายมากเลยนะครับเราไม่ต้องไปเอาเชือกยัดเข้าไปตรงนี้นะครับ